ตรงนี้นะครับที่ว่าถ้ำพญาเต่างอยนะครับ จะเป็นรูปหินรูปทรงเต่านะครับ ด้านนี้เป็นหัวเต่าครับ เราจะมาขึ้นกันตรงนี้นะครับ ไป บรรยากาศเย็นสบายครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นภูพานกัน ตรงนี้นะครับที่ว่าถ้ำพญาเต่างอยนะครับ จะเป็นรูปหินรูปทรงเต่านะครับ ด้านนี้เป็นหัวเต่าครับ เราจะมาขึ้นกันตรงนี้นะครับ
บอกตรงเมื่อยกว่าเฮ็ดงานอีกว่ามื้อนี้ เฮ็ดงานเฮาบ่ได้ย่างจันทร์เลย บอกตรงเมื่อยกว่าเฮ็ดงานอีกว่ามื้อนี้ เฮ็ดงานเฮาบ่ได้ย่างจันทร์เลย
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลตาศาลยายนะครับ เราก็มากราบไหว้ท่านนะครับ ขออนุญาตเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาล ตาศาลยายนะครับ ก็มากราบไหว้ท่านนะครับ ขออนุญาต เที่ยวนะครับ วิวบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ ถ้ามาหน้าฝนก็ จะมีไม้เขียวชอุ่ม ตอนนี้มาหน้าหนาวครับก็จะหนาวหนาวครับ โอ้โหมองขึ้นไป เป็นสงอยหินยื่นออกมานะครับ เหมือนเต่างอย โอ้เราได้ลงมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ถึงด้านหน้าแล้ว
รถได้แรง แรงจากการหมู่บ้าน